ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เรามาอยู่ใน bloxfruits นะครับนะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าเกมของ bloxfruits อัปเดตแล้วนะครับนะ ครั้งนี้พี่จะมารีวิวมังกรให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนะผลมังกร ถ้าว่าคนที่มีผลมังกรมาก่อนนี้น้องเขาต้องแบบว่าถ้าว่าคนที่มีถาวรแล้วนะคนที่มีถาวรแล้วแบบว่ามันจะมีเลนให้นะมันจะมีเลนแต่ว่าของพี่มีมีมาแค่เลนนี้นะครับมีแค่เลนตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอยู่ตรงไหน ของพี่มันจะมีเลนอ้าวไปไหนแล้ว <laughs> อ่ามันไปอยู่ไหน มันจะมีเลนให้นะ แต่ว่าคนที่มีถาวรมันจะเป็นสีทองสำหรับพี่มันจะเป็น สำหรับของพี่มันเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าพี่ไม่มีถาวรนี่นะครับนะมันจะเป็นเลนแบบนี้นะคนที่มีถาวรมันจะเป็นสีแดงนะครับสีทอง อ่าใครที่ ใครที่อ่าถามว่าทำไมมังกรผมใช้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขารีมาใหม่แล้วตัวส่วนคนที่ใช้ตัวเก่าแบบว่าคนที่มีถาวรแล้วต้องเติมเพิ่มนะครับนะเติมเพิ่มถ้าว่าใครที่ไม่มีเออใครที่อยู่ในกระเป๋าก็มันก็จะหายนะครับถ้าว่ามังกรแบบที่เก็บได้นะมันจะหายหมดนะครับ ของพี่ก็หายเลยครับหายหมดกันเลยครับ โอเคนะครับมาเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าผลมังกรเป็นไงบ้างนะครับนะ ส่วนผลมังกรก็มันจะตีธรรมดาได้ด้วยนะครับนะ มังกรของพี่นะตอนนี้พี่ใช้มันจะมีสองร่างนะครับของพี่เพราะเอาของพี่เพราะว่าของพี่มันแบบว่าพี่เอาตัวใหม่เนี่ยครับตัวใหม่ตัวนี้นะ มันจะมีสองร่างนะครับจะมีสองร่างร่างแรกกับร่างที่สองครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับนะ ส่วน skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ว่า skill มันอลังการกว่าเดิมนะครับนะ มาดูพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ skill มันนะเอาไปไหนแล้วมอนเราอันนี้ไง skill skill ที่หนึ่งนะครับ skill Z นะครับตัวนี้เลยครับตัวนี้เลย เนี่ยสับพลังแบบว่าพุ่งไปเลย นี่ damage ก็แรงอยู่นะครับนะ damage ก็แรงอยู่ตีธรรมดาได้ด้วยนะครับนี่ตีธรรมดาได้ด้วย ส่วน skill ที่สองนะครับ skill X นะ skill X ก็ จับ พุ่งโอ้โหแรงอยู่นะครับ skill X นี้แบบว่า มันพุ่งไปแล้วก็จับเลยจับตัวศัตรูศัตรูแล้วก็พุ่งไปเลย โอ้ <laughs> โหแรงนะครับนะ อีกครั้งหนึ่งนี่เลย โอ้โห คุดฟิลนะครับโอ้โห ต่อมา skill ที่สองเอ้ย skill ที่สามนะครับ skill C นะครับนะ skill C skill C ก็ตามนี้เลยครับ skill C ก็แบบว่ากดค้างนะกดค้างแบบว่าพุ่งกระจายเลยพุ่งกระจายได้ damage ประมาณห้าพันกว่าถือว่าแรงนะผมก็ผมก็ว่าแรงกว่าเรื่องนะฮะ แรงกว่าเรื่อง นี่นะครับ พุ่งเข้าไป ส่วนผลมังกรมันจะมีหลอดตรงนี้ด้วยนะ มันจะมีหลอดสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะ ส่วนสีเหลืองนี่คือแปลงร่างตัวใหญ่ขึ้นนะครับ สีเหลืองนี่จะแปลงร่างตัวใหญ่ขึ้นนะ ถ้าว่ามันเรามีสีเหลืองนะ ถ้าเรามีหลอดสีเหลืองเต็มนะครับนะ ส่วน skill F ก็บินเหมือนเดิมแบบนี่นะครับ มันก็บินแต่ว่ามันจะพุ่งด้วยนะครับนะ มันก็มันไม่ต่างกัน ตัวที่มันตัวเก่านะครับนะ แต่ว่ามันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ มันจะเท่กว่าเดิม <laughs> ประมาณนี้นะ มาดู skill แปลงร่างตัวใหญ่กันนะครับ skill แปลงร่างตัวใหญ่นะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ แปลงร่างตัวตัวใหญ่ขึ้นนะครับ มันตัวใหญ่เหมือนผลพระแต่ว่าน้อยกว่าผลพระนิดนึงนะครับนะ นี่เลยครับ นี่เลย ว้าว โอ้โหนี่นะครับ skill มันจะแรงกว่าเดิมนะ ถ้าเราตีธรรมดามันแรงกว่าเดิมนะ ส่วน skill ที่หนึ่งก็ นี่เลยครับ มัน มันแรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราแปลงร่างตัวใหญ่นะ นี่นะครับ skill X รีวิวแบบเร็วๆแล้วก็พุ่ง โอ้โห ฟิวจัดเลยนะครับ skill C skill C นี่แหละครับ กระจายเลย กระจายเลย อันนี้ลองกดค้างนะนะ อันนี้ลองกดค้างนะ แนะนำกดค้าง อันนี้แนะนำกดค้างนะฮะ ส่วนถ้าว่าเราแปลงร่างตัวใหญ่มันก็บินได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน skill นั้นหมดเลยนะครับนะ อันนี้คืออะไร อะไรเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันคืออะไรวะ <laughs> ยังไม่เข้าใจมันคือร้านค้าอะไรเนี่ย โอเคนะครับ มาต่อมาเราจะแบบว่าแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นะครับนะ แปลงร่างเป็นตัวใหญ่นี้ถ้าว่า เลือดของเรามัน เอ้ยไม่ใช่เลือดที่ที่มันเป็นหลอดตรงนี้นะ หลอดสีเหลืองนี่นะ ถ้าว่ามันไม่เป็นสีแดงมันจะแปลงร่างยังไม่ได้นะครับ มันต้องเอาหลอดสีแดงเต็มนะครับนะ เดี๋ยวพี่แปลงร่างตัวใหญ่ ให้แบบว่าเอาชิวๆนะครับนะ <laughs> เริ่มจะไม่ซิวแล้วตอนนี้ ไหนไปไหนแล้วมอนก็ไม่มา นี่นะครับ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะ เวลาเราตีแบบว่าตีธรรมดานะ มันจะขึ้นมา มันจะมีหลอดสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ อันนี้คือบอสนะนี่นะ บอสนะ บอสก่อก่อไฮดรานะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่นะครับ ก่อนนี้จะเป็นผู้หญิง แต่ว่าตอนนี้เป็นใส่ชุดสีดำแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับนะ บอสตัวนี้นะ มันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็หลอดสีแดงพี่เต็มหมดแล้วนะ ตอนนี้พี่ตีเอา damage มันแบบว่าหลอดสีแดงเต็มแล้วนะครับ มาคราวนี้เรามาแปลงร่างแบบว่ามังกรตัวใหญ่กันนะครับนะ แบบ แบบว่าที่อันนี้นะที่แอดมินปล่อยมานี่นะ มันจะเป็นตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ โอ้โห อลังการ นี่นะครับ แต่ว่าของพี่นะ ปกติมันจะเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าของพี่มันจะเป็นสีฟ้า เพราะว่าของพี่ไปเปลี่ยนสีมานะครับนะ เดี๋ยวพี่ไปบอกท้ายคลิปแล้วกันนะว่าสีไปเปลี่ยนสีตรงไหนนะครับนะ <coughs> นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ มังกรตัวใหม่นะครับ ที่มัน rework เข้ามานะ นี่เลยนะฮะ ส่วน skill มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เวลาเราแปลงร่างนะ skill มันก็จะแรงขึ้นนะครับ มันจะแรงขึ้นนะ skill หนึ่ง skill ที่หนึ่ง skill Z นี่เลยครับ damage มันก็แรงกว่าอีกนะครับนะ โกงกว่าอีกนะ <laughs> เวอร์เกินนะ โอ้โห ดูดิ นี่นะครับ โอ้โห ตัวใหญ่เกิน นี่เลย นี่นะครับ ส่วน skill X นะครับ skill X ก็พุ่ง แล้วก็ลงนะครับนะ จับศัตรูก็พุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็ลงลงมานะครับนะ ลองอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ skill ต่อมา skill C นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดู skill C ดีๆก่อนนะครับ skill C skill ที่สามนะครับ มาดูพร้อมกัน skill นี้ลังการนะครับนะ โอ้โหแหลกสุดๆนะ <laughs> นี่นะครับ นี่เลยครับ โอ้โห โอ้เวลจัดเลย <laughs> มันเวอร์เกินอะโอ้โหลาม โอ้โหผมจะปวดเลย เจออันนี้นะ เจออันนี้ นะ คนที่แบบว่าเราไปหา พี วี พี นะ สายสแปมเนี่ยเหมาะสุดเลยครับ <laughs> นี่เลยครับ อีกครั้งหนึ่ง skill C นี่เลยฮะ skill มันแรงนะครับนะ ของมันแรง <laughs> ส่วน skill skill F ก็เวลาเราแปลงร่างมันจะเปลี่ยนไปนะครับนะ มันจะไปอีกคนละอย่างนะครับ นี่เลยครับ skill แปลงร่าง นี่เลยครับ แต่อันนี้เราต้องกดค้างนะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ มันจะหมุนหมุนตัวแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ถือว่ามัน คุ้มค่ากับ <laughs> คุ้มค่ากับการที่เรารอคอยมาหนึ่งปีนะครับนะ มังกร rework นะ มันก็ถือว่าเท่กว่าเดิมนะครับนะ อันนี้คือตัวแรกนะ อันนี้คือตัวแรกนะ มันจะมีสองร่างนะครับ จะมีสองร่าง จะจะมีสองร่าง มาเดี๋ยวพี่เอาอีกร่างหนึ่งมานะครับนะ แต่ว่าผลมังกรมันจะ อ่า มันจะแบบว่า ถ้าว่าเรามีถาวรนะ แบบไม่ถาวรนี่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าของพี่มันแบบเป็นแบบถาวร เนี่ยนะครับ ถ้าเออถ้าว่าเราสลับกับตรงนี้แล้วพี่แบบว่าขอเอาเป็นใช้ผลอื่นดีกว่า เนี่ยนะครับ ถ้าว่าเรามาใช้ผลมังกรมันจะเป็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาสองตัวแบบนี้ ตัวซ้ายตัวขวาแบบนี้นะ ส่วนเมื่อกี้ผมใช้ไปตัวนี้นะครับนะ ตัวสีเขียวนี่ ส่วนต่อมาผมจะใช้ตัวสีม่วงนี้นะครับนะ ตัวที่มีเกราะนี่นะครับ มาดูพร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ จะต่างจากเมื่อกี้ตรงไหนนะครับนะ มันจะต่างกันมากเลยนะครับ นี่เลยครับ แปลงร่างตอนที่เราแปลงร่าง นี่เลยนะครับ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะ แต่จะเป็นมังกรอีกแบบนึงนะครับนะ โอ้โหทำไมมันขึ้นไม่ได้ อ๋อ นี่ไงบิน <laughs> นี่นะครับ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับนะ แต่จะเป็นมังกรอีกแบบนึงนะ มันจะไปคนละอย่างเลย skill มันจะแปลกกันนะ skill มันจะต่างกันนะ นี่เลยครับ skill แรก skill C นี่ครับให้ โอ้โห เป็นไฟเลยนะครับนะ ส่วน skill X ก็ นี่แหละครับ มันเหมือนของทีเล็กนิดหน่อยนะครับนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนมังกรตัวยาวเมื่อกี้นะ skill C เนี่ยอลังการเหมือนกันนะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ skill C ก็ตามนี้เลยครับ นี่เลยครับ นี่ เพราะว่าเรากดค้างมันจะซัดพลังแบบว่าตัวนี้นะ นี่ถ้าเราปล่อยก็นี่เลยครับ นี่เลย ลาวาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เต็มเลยนะครับ เพราะว่า skill มันอันนี้อลังการ <laughs> อลังการจริงนะครับ skill F ก็ อ๋อ อันนี้คือแบบว่ามันถ้าเวลามันเดินมันจะมีไฟติดด้วยนะครับ นี่มันจะมีไฟติดด้วย แต่ผมว่ามันตัวใหญ่จริงนะครับ ดูดิตัวโคตรใหญ่เลยนะครับนะ นี่อีกครั้งหนึ่ง skill C นี่ นี่ <laughs> โอ้โห มันเวอร์ไปไหนเนี่ย มันจะเวอร์ไปไหนเนี่ย <laughs> โหดเกิน อีกครั้งหนึ่ง skill C นี่เลยครับ นี่เลยครับ โอ้โห อลังการนะครับนะ มันคุ้มค่ากับการที่เรารอคอยปีเต็มๆนะครับนะ มังกร rework นะครับ นี่แหละครับ โอเคนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่ามังกรพี่ไปเปลี่ยนสีตรงไหน สองตัวเนี่ยมันแบบว่าสีมันที่เปลี่ยนสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับน้อง น้องๆทุกคนนะ เปลี่ยนสีมันจะเป็นคนละอย่างนะครับ ถ้าว่ามาเปลี่ยนสีก็น้องเขาต้องมาตรงนี้นะ ต้องมาที่สุ่มผลนี้นะครับนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ สีส่วนสีก็มันจะมีสองตัวนะ ตัวแรกกับตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวที่สองนี้ก็นี่เลยครับ อันนี้คือสีมังกรนะ อันนี้สีมังกร ส่วนพี่ใช้อยู่ตอนนี้สีนี้นะ สีฟ้า แล้วก็จะมีสีดำ สีดำ อันนี้แบบว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องเอา Robux ซื้อหรือเปล่า แต่ว่าของพี่พี่เอา Robux ซื้อสองอันนะครับนะ นี่นะครับ อ่า มันเป็น มันจะมีลายสีนะครับนะ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ยังไม่เปิดนะครับนะ ส่วนต่อมาอันนี้มังกรที่สองนะครับ มังกรที่สองก็มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่มันจะเป็นขึ้นมาแบบนี้เลยนะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้พี่ยังไม่ได้เอานะ พี่ยังไม่ได้เอาไว้ เพราะว่าพี่ขอดูไปก่อนนะครับนะ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ มังกร ที่สีอ่ะที่เราเปลี่ยนสีนะ อันนี้คือเปลี่ยนสีมังกรนะครับ เท่สุดๆนะครับนะมังกรตัวนี้นะเพิ่ม โอ้โหรู้สึกว่าโกงโกงจริงนะ ถ้ามีนี่โกงรู้สึกว่าโกง <laughs> โกงมาก ขอสุ่มผลก่อนนะครับก่อนจะไปกันนะครับนะ ได้ผลมากๆหรอครั้งนี้เนาะอ๋อครั้งนี้ถ้าสุ่มผลมันจะแบบว่าขึ้นมาผลนี้เลยนะครับขึ้นมาผลตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับคนใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะครับนะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี